เอาละค่ะ เรามาต่อเรื่องร้อยละนะคะ ตะกี้เนื้อหาไปแล้ว ต่อไปมันเป็นตัวอย่าง ตัวอย่างที่แปด จงหามวลของโพแทสเซียมไนเตรต และน้ำ ในสารละลาย สามร้อย กรัม หมายความว่าไงหมายความในบีกเกอร์เนี้ย สามร้อย กรัม อ่า ที่มีความเข้มข้น แสดงว่ามันเข้มข้นเท่าไหร่เอ่ย เข้มข้น สิบเปอร์เซ็นต์ โดยมวล อ่า โดยมวลแสดงว่ามีต่อมวลข้างหลัง เพราะหน้ากับหลังเหมือนกัน จะเรียกสั้นๆว่าโดยมวล แล้วถามหาว่าจะมี เค เอ็น โอ สาม เท่ากับเท่าไหร่ มีน้ำเท่ากับเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นพอเห็นโจทย์แบบนี้เราก็พอจะรู้ว่า เค เอ็น โอ สาม เป็นตัวถูกละลาย น้ำเป็น ตัวทำละลาย นะคะ เอาละ แต่สองตัวเนี้ยรวมกันเป็น สารละลาย สามร้อย กรัม นี่โจทย์บอกทั้งนั้นเลย โจทย์ถามหาว่ามันจะมี เค เอ็น โอ สาม กับน้ำอย่างละเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นให้เปอร์เซ็นต์มาเรียบร้อยนะคะ ให้น้ำหนักสารละลายมาเรียบร้อย เด็กๆก็จำสูตรได้ สูตรว่าไงนะ ร้อยละโดยมวลเท่ากับ มวล อุ๊ยอุ๊ยวอแหวนครู ร้อยละโดยมวลเท่ากับ มวลตัวถูกละลาย หารมวลสารละลายคูณร้อยนะคะ มวลตัวถูก ตัวถูกมีค่าเท่าไหร่เอ่ย เราไม่รู้ ตัวถูกคือตัวเนี้ยเราไม่รู้มีค่าเท่าไหร่ ก็ให้เป็น x มวลสารละลายเรารู้ สามร้อย คูณร้อย กี่เปอร์เซ็นต์ มันบอกอยู่แล้ว สิบเปอร์เซ็นต์ อันเนี้ยตัดกันนี่ได้หนึ่ง นี่ได้สาม ย้ายสามขึ้นไปคูณสิบ เพราะฉะนั้น x เท่ากับ สามสิบ กรัม หมายความว่าไง หมายความว่า สามสิบ กรัมเนี่ยเป็นน้ำหนักของอะไรคะ เป็นน้ำหนักของ เค เอ็น โอ สาม แต่อย่าลืมว่าสารละลายทั้งหมดมัน สามร้อย อันนี้เป็นตัวถูกละลาย เค เอ็น โอ สาม ซะแล้ว สามสิบ ทำให้เราทราบมวลของตัวทำละลายก็คือมวลของน้ำค่ะ เท่ากับ สองร้อยเจ็ดสิบ นะคะ อ่า นี่ก็ตัวอย่างที่ ที่เกี่ยวกับร้อยละเนาะ